สวัสดีครับ FC STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ผมเคยนำเลขสูตร ที่ได้คำนวณแล้วครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวไรชุด 2 ทาง ให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลกันออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา 17 ถึง 17:30 นาทีเลขไทย 3 ตัวบนออก 193 ตัว 932 ตาราง 18 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา 18 ถึง 18:30 นาทีเลขท้าย 3 ตัวบนออก 5 2 6 2 2 6 2 ล่าง 04และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19 ถึง 19:30 นาที 3 ตัวออก 7 0 7 2 0 7 2 ล่าง 03 นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ 6 ธันวาคมครับ มาสรุปเลขเด่นครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมแนะนำเลขท้าย 3 ตัวของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุด ซึ่งออก 526 มาคำนวณในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลข 5 หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วหลักร้อย4ตัวครับ4ตัวมี 2 4 7 9 2 4 7 9 หลัก10ครับนำเลข2หลัก10งวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 1 2 6 7 1 2 7 และหลักหน่วยครับ นำเลข6หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 3 4 8 9 3 4 8 9 นี่เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 ธันวาคมครับมาดูกันจับคู่ 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ 1 2 6 7 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 3 4 8 9 จะได้ชุด 2 ตัวหวยฮานอยดังนี้ครับ 1วัน10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวเป็น1 3 1 4 1 8 1 9 2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับได้2 3 2 4 2 8 2 9 6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับได้6 2 6 4 6 8 6 9 7วัน10จับลูกหน่วย 4 ตัวครับได้7 2 7 3 7 4 7 8 7 9 ทั้งหมดนะครับในชุด 2 ตัวจับคู่ไว้ 16 ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัว ใน 16 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับผมแนะนำสูตรมาเทียบไปชนมาตัดจาก 16 ชุด สรุปชุดเด่น 2 ตัวบนได้ดังนี้ครับชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปก็มี 6 4 6 8 7 4 7 8 4 ชุด 6 4 6 8 7 4 7 8 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุป2ตัวบน ชุดตรงๆตัดจาก 16 ชุดมาครับมาลุ้นครับว่า 6 4 6 8 7 4 7 8 จะมาหรือไม่หรือเกี่ยวกับ 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนหวยฮานอยก็นำมาเทียบมาชนกันครับ จะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตร4ตัวครับ2 4 7 9 4 ตัวนี้ผมดึง2ตัวครับดึงเลข2ตัวหนึ่งครับดึงเลข9ตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับ ผมจะนำ2เลข9 2ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น0 4ชุด6 4 6 8 7 4 7 8จะได้ชุด3ตัวหวยฮานอยดังนี้ครับชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ2วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น0 4ชุดนี้2 6 4 2 6 8 2 7 4 2 7 8 9วางหลักร้อยจับคู่กับชุด0 4ชุดนี้9 6 4 9 6 8 9 7 4 9 7 8ทั้งหมด8ชุดครับ8ชุดนี้เป็นชุด3ตัวบนชุดตรงๆมาลุ้นกันว่า8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ในมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูชุด2ตัวบนก่อนนะครับ ในชุด2ตัวตามสูตรคนจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นมี6 4 6 8 7 4 7 8ชุดเน้นครับ เน้นไปที่74นะครับเน้นไปที่74ครับ ส่วนชุดรองครับรองมาที่68ครับรอง68เน้น74รอง68นี่คือ2ตัวบนครับและในชุด3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้8ชุด ใน8ชุดนี้ครับชุดเน้นนะครับ3ตัวเน้นไปที่79 74ครับเน้นที่974ส่วนชุดรองครับรองมาที่268ครับรอง28เน้น974รอง268นี่เป็นชุดเน้นรอง3ตัวจาก8ชุดเหลือ2ชุดมาลุ้นกันครับว่า เลขท้ายสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่7ธันวาคมจะลงท้าย2ตัวว่า6874หรือ3ตัวจะลงท้ายด้วย268 2974หรือไม่ครับนี่คือข้อมูล2ตัวและ3ตัวหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติ VIP สูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ 18 ถึง 18:30 นาทีนะครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันทอครับเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่7วันที่6ธันวาคมออก04ครับล่าสุดออก04นะครับมาดูหลัก10หลักหน่วยครับหลัก10นำเลข0คำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลัก10ไปแล้ว4ตัวครับ4ตัวมี1 2 6 7 1 2 6 7หลักหน่วยครับนำเลข4หลักหน่วยก็เลยสูตรคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณมา4ตัวครับ4ตัวมี2 3 7 8 2 3 7 8นี่เป็นเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่2ตัวล่างครับผมนำหลัก10 4ตัว1 2 6 7จับคู่หลักหน่วย4ตัว 2 3 7 8 จะได้ชุด2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับ1วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับได้1 2 1 3 1 7 1 8 2วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับไอ้2 3 2 2 2 2 3 2 7 2 8 6วัน10จับลูกหน่วย4ตัวไอ้6 2 6 3 6 7 6 8 7วัน10จับลูกหน่วย4ตัวครับไอ้7 2 7 3 7 7 7 8 ทั้งหมดในชุด2ตัวล่างจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตารางครับใน16ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก16ชุดสรุปชุดเด่นได้นะครับชุดเด่นที่ตัดแล้วก็มี 2 2 2 8 6 2 6 8 4 ครับ 2 2 2 8 6 2 6 8 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวล่างชุดตรงๆตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นกันครับว่า 2 2 2 8 6 2 6 8 จะมาหรือไม่หรือเกี่ยวกับ16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวนี้ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ ในชุด2ตารางทั้งหมด4ชุดเด่นครับ2 2 2 8 6 2 6 8 ชุดเน้นครับ เน้นไปที่68นะครับเน้นไปที่68ส่วนชุดรองรองที่62ครับเน้น68รอง62นี่คือ2ตัวล่างนะครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ18ถึง 18:30 นาทีทำการออกนะครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่7ธันวาคมครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่น ในชุด2ตัวบนล่างไว้มีเลยครับชุดเด่น2ตัวบนล่างที่สรุปไว้ก็จะมี6 4 6 8 7 4 7 8 2 2 2 8 6 2 ทั้งหมด7ชุด7ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตาราง ทั้ง3ฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ VIP นะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นครับ3ตัวบนเด่นที่สุดเน้นที่974ครับเน้น974 2บนเน้น74ครับส่วนล่างเน้น68ครับนี่คือชุดเน้นครับและชุดรองครับ3ตัวเด่นที่สุดนะครับรองไปที่268 2บนรอง68 2ล่างรอง62ครับนี่คือชุดเน้น ชุดรอง3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างครับ ในชุด2ตัวบนล่างเน้นรอง74 68 68 62 4ชุดนะครับ4ชุดจะเหลือที่3ชุด68ชนกันครับ เป็นเลขเด่นที่สุดเลขท้าย2ตัวนะครับมาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตาราง ของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่7ธันวาคมครับนี่คือข้อมูล หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับแต่สูตรที่คำนวณนี้ผมเน้นฮานอยปกตินะครับในรอบ18ถึง 18:30 นาทีทำการออกนะครับนี่เป็นแนวทางหวยฮานอยจากสูตรที่ผมได้คำนวณชิด สรุปเลขเด่นมาจับคู่ให้กับ FC ท่านที่ชอบหวยฮานอยจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณ สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผล การออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ในงวดประจำ วันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ขอบคุณ FC Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้น หาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด็ดลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีกันทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ